วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง หก สายพันธุ์ม้าที่สวยที่สุดในโลก จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างไปชมครับ Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มเนาะกับรายการ
Okay.
Cowboy หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณน่ะต้องรู้นะครับ วันนี้ก็มาถึง อี พี ที่ หก แล้วนะครับแหมเดินทางกันมา หก อาทิตย์แล้วนะ ก็คลิปที่แล้วเนี่ย เอ่อ พูดถึงเรื่อง ห้า สายพันธุ์ม้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ก็กดเข้าไปชมกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมจะมาเล่าถึง เอ่อ หก สายพันธุ์ม้าที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ก็จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับ
Okay.
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับว่า ห้า สายพันธุ์ม้าน่ะมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดอีก หก สายพันธุ์ที่สวยที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ ก็ด้วยความที่มันก็บางสายพันธุ์ก็อาจจะเป็นพันธุ์เก่าแก่เป็นพันธุ์แท้หรือบางสายพันธุ์ก็เป็นเขาว่าอะไรอ่ะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาโดยมนุษย์นะครับ ก็ตามแต่ลักษณะการใช้งานเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ หก ม้าพันธุ์นี้มีชื่อว่าแอปพารูซ่านะครับ ม้าสายพันธุ์นี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางสำหรับลายด่างของมันก็คือจะเป็น spot spot คล้ายๆลายอ่าเหมือนมีคนเอาสีไปสีน้ำไปสาดเออ มันจะเป็นแบบจุดๆๆๆเล็กๆเนี่ยใช่ปะโดยมีคนพื้นเมืองของอเมริกาเนี่ยเผ่าเนสเพอร์นะครับ เป็นคนดูแลแล้วก็รับผิดชอบในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ โดยผู้ตั้งถิ่นฐานในอเมริกาตอนนั้นเนี่ย เดิมเรียกม้าสายพันธุ์นี้ว่าพารูสฮอตนะฮะ โดยเอาชื่อมาจากแม่น้ำพารูสนะครับในอเมริกา แล้วก็สายพันธุ์นี้เกือบจะหายไปละจากสงครามเนสเพอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่ก็ยังมีผู้เลี้ยงบางคนเนี่ยเขาก็ยังเลี้ยงแล้วก็อนุรักษ์ม้า ยังคงอนุรักษ์ม้านะครับสายพันธุ์นี้ไว้จนกลายเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดในอเมริกานะครับ แอปพาลูซ่าก็จึงได้ชื่อว่าเป็นม้าประจำรัฐของรัฐไอดาโฮอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ อันดับที่ห้า อันดาลูเชียนนะครับ อันดาลูเชียนเป็นม้าที่รู้จักในนามม้าสเปนแท้นะครับ และยังเป็นม้าที่อยู่ในคาบสมุทรไอบีเรีย แล้วก็แม้ว่ามันจะสามารถสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษย้อนหลังไปพันกว่าปีนะฮะ แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นสายพันธุ์ในศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์มันได้รับการยอมรับในเรื่องของความกล้าหาญนะฮะ กล้าหาญของมันอย่างมาก โดยในสมัยนั้นเนี่ยมันถูกใช้เป็นม้าศึกตามหนังที่เราได้ได้ดูกันนะครับ ที่จะมีกษัตริย์ขี่ม้าขาวเนาะ ม้าพันธุ์นี้ก็จะหลักๆก็จะมีแต่สีขาวนะฮะ ก็มันก็ถูกใช้เป็นม้าศึกนะครับ แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยมันยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองกับรัฐบาลนะครับของสเปนเนาะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือกษัตริย์ในยุโรปสมัยนั้นเนี่ยก็มักจะขี่ม้าพันธุ์นี้เพราะว่ามันสง่า เออ แล้วก็มีความฉลาดอ่อนโยนแล้วก็คล่องแคล่วนะฮะ อารมณ์แบบที่เขาว่าว่าพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ยเออ นี่แหละอาจจะเป็นมาจากม้าสายพันธุ์นี้นะครับ โอเค ม้าสายพันธุ์ที่สี่ ม้าพันธุ์นี้มีชื่อว่า Gypsy Vanner นะฮะ ส่วนตัวผมก็ชอบม้าพันธุ์นี้นะ เออ เวลาวิ่งมันดูแบบ สวยอะ่ะ อืม ด้วยความที่มันตัวใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ ก็ม้าพันธุ์นี้ก็เป็นที่รู้จักในนามม้าไอริชนะฮะ ม้ายิปซีเป็นม้าชนพื้นเมืองของเอ่อเกาะอังกฤษนะครับ แม้ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับโรม แล้วก็โดยลักษณะเด่นของมันเนี่ยก็คือจะมีสีด่างนะฮะ แล้วก็มีแผงคอที่ยาว หางยาว แล้วก็มีขนบริเวณข้อเท้านะครับ โดยส่วนมากผู้คนจะนิยมเอามันเนี่ยไปใช้ลากเกวียนหรือวากอนในการเดินทางนะฮะ อันดับที่สาม ม้าอาราเบียนนะฮะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักม้าสายพันธุ์นี้กันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ด้วยรูปร่างที่โดดเด่นแล้วก็โดดเด่นแล้วก็เวลาที่มันวิ่งเนี่ยมักจะยกหางสูงนะครับทำให้ม้าอาราเบียนเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าที่นิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งของโลกนะครับ โดยมีถิ่นกำเนิดมาจากคาบสมุทรอาหรับนะครับ แล้วก็มันถือว่าเป็นม้าสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดอีกสายพันธุ์หนึ่งของโลกนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ คลิปคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตรงนี้ ก็มันก็มีหลักฐานทางโบราณคดีนะครับ ที่สามารถตรวจสอบย้อนย้อนกลับไปได้ถึง สี่พันห้าร้อย ปีนะครับ ตลอดระยะเวลาปริต ตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์เนี่ยม้าสายพันธุ์นี้ก็แพร่กระจายไปทั่วโลกนะฮะจากสงครามแล้วก็การค้านะครับ แล้วก็มันก็ยังเป็นม้าต้นสายพันธุ์ต่างๆ มากมายนะครับ ด้วยที่มันมีลักษณะเด่นที่ดีเช่นอึดอดทนแล้วก็ปราดเปรียวนะฮะ ก็เขาก็เอาข้อดีต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาม้าแต่ละสายพันธุ์ให้มันมีลักษณะความโดดเด่นเหมือนม้าพันธุ์อาราเบียนนะฮะ มาถึงอันดับที่สอง อัคคาทีกนะฮะ คลิปที่แล้วผมพูดผิดเป็นอะไรนะ อัคคาเทเก้ ไม่ใช่นะครับผมไปฟังเขาอ่านว่า อัคคาทีกนะฮะ ม้าพันธุ์นี้ก็เล่าเล่าไปละใน อี พี ที่แล้วนะฮะ ก็ไปฟังได้ ก็ม้าอาคาทีนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศเติร์กเมนิสถานนะครับโดยมันเป็นที่รู้จักสำหรับเรื่องความเร็ว ความอดทน ความฉลาด แล้วก็มีลำตัวเลื่อมดุจโลหะนะฮะโดยมีฉายาว่า Golden Horse หรืออาชาสีทองนะฮะแล้วก็ประเทศจีนก็เรียกม้าพันธุ์นี้ว่าหยาดเหงื่อโลหิตนะฮะนอกจากความสวยงามของมันแล้วเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งและก็สามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาวะอากาศที่เลวร้ายได้นะครับแล้วก็ยังเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่สายพันธุ์หนึ่งของโลกนะครับ มาถึงอันดับหนึ่งของเราละไม่น่าจะผมว่าทุกคนคงเดาได้นะฮะว่ามันสายพันธุ์อะไร อันดับหนึ่งเป็นของฟรีเชียนนะฮะอ่าหลายๆคนคงเดาถูกใช่ไหมครับว่าเออมัน มันอันนั้นว่ามันมันมันก็สวยมันก็สวยจริงๆแล้วสำหรับผมมันมองว่ามันก็สวยเนาะก็สายพันธุ์ฟรีเชียนนี้นะครับก็เป็นม้าสายพันธุ์ที่สวยงามมากนะครับโดยมันมีถิ่นกำเนิดในฟรีสแลนด์ในเนเธอร์แลนด์นะครับโดยลักษณะเด่นของมันเนี่ยของสายพันธุ์นี้มันมีแค่สีดำเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีขนแผงคอที่ยาวเหมือนผมผู้หญิงแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยจะยกเท้าสูงทำให้มันดูแบบสง่าแล้วก็มันถูกใช้เป็นม้าศึกของอัศวินในการทำสงครามในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็จากที่เราได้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 ดูหนังนี้ละเออเคยดูแบบพวกเบนเฮอร์อะไรอย่างงี้ไหมแล้วก็ม้าม้าในเรื่องอะไร The Lord of the Ring เนี่ยที่มันจะมีม้าแบบสีดำผมยาวๆตัวใหญ่ๆเออก็เป็นม้าพันธุ์ฟรีเชียนนะฮะก็ถึงมันจะได้รับความนิยมนะครับก็ในแบบเออมันก็เกือบสายพันธุ์นี้มันก็เกือบหายไปเหมือนกันนะในในแบบเออมันก็เกือบหายไปเหมือนกันแต่ในทศวรรษที่ผ่านมามันก็ได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งฮะโดยม้าที่หล่อที่สุดในโลกตอนนี้มันมีชื่อว่าเจ้าเฟเดริกครับก็เป็นม้าสายพันธุ์ฟรีเชียนนะครับแล้วก็โอ้หล่อจริงคือเท่เออแล้วก็แล้วก็มันก็มีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ หก สายพันธุ์ม้าที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่ามีสายพันธุ์ที่สวยกว่าที่ผมพูดมาทั้ง หก สายพันธุ์นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ มาแชร์กันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างนี้เลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะสุดท้ายนี้ ใครไม่บอยครับเหรอครับ